สวัสดีครับ อาจารย์ดรสมชัยเจริญบรเกียรตินะครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ มาดูบ้านให้ลูกศิษย์นิดนึงนะครับ อย่างแรกที่เราจะต้องดูก็คือเนี่ยปัญหาของ การเข้ามาดูฮวงจุ้ย เราจะต้องเข้ามาดูในพื้นที่เพราะอะไร อันนี้นะครับ อาจารย์กำลังให้ดูว่าอาจารย์กำลังเดินมาที่หน้าบ้าน แล้วหน้าบ้านเราเนี่ยนะครับ เราหันหลังกลับจะเป็นทิศเหนืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก องศา แต่เห็นไหมฮะ หน้าบ้านเราเนี่ยดันตรงกับหน้าบ้านของ บ้านตรงข้าม แล้วดูแล้วลักษณะพื้นที่ดินเขาใหญ่กว่าเรานะครับ แล้วก็ ประตูของรั้วของเขาเนี่ยตรงกับประตูรั้วของเรา และที่สำคัญเห็นไหมฮะ ถ้าเราหันกลับมามันจะตรงกับประตูบ้านเราด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของเราก็คือพลังและอิทธิพลของบ้านฝั่งตรงข้ามจะมากกว่าเรา ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นถ้าพูดก็คือกำลังของเราน้อยกว่าฝั่งตรงข้าม เพราะฉะนั้นสิ่งจำเป็นสำหรับเราก็คือเราก็ต้องมาควบคุมหรือปิดประตูของเราซะไม่ให้พลังของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้ามาหาเราได้ นะครับ วิธีที่อาจารย์มาดูฮะนี่คือประตูบ้านของเราที่กำลังมาดูให้ และประตูบ้านของเราเนี่ยมันเล็ก แล้วมันตรงกับประตูที่เป็นประตูรั้วเขา สิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกก็คือต้องให้เขาทำรั้วหรือกำแพงขึ้นมากั้นเป็นฉากนะครับ เพื่อกันไม่ให้ประตูบ้านของเราอันนั้นนะครับ โดนประตู รั้วของบ้านฝั่งตรงข้าม ก็จะสามารถป้องกันได้ อันนี้ก็จะเป็นขบวนการหนึ่งก็คือ เขาเรียกต้านแรงปะทะ แล้วก็มาเข้าทางด้านข้างนี้แทน เห็นไหมฮะ เพื่อที่จะเข้าประตูบ้าน ก็เท่ากับว่าประตูบ้านของเราได้รับการปกปักรักษาหรือปิดเอาไว้ไม่ให้ชนกับประตูรั้วของฝั่งตรงข้าม พอเข้ามาอีกอันนึงนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือตำแหน่งของหิ้งพระ เราก็สามารถวางตำแหน่งหิ้งพระทางด้านนู้นได้ เพราะอะไร เพราะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พอเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศของการสงบนิ่งมีพลัง เราก็จะตั้งหิ้งพระเนี่ยให้อยู่ตรงข้าม กับรั้วของฝั่งตรงข้าม ก็จะป้องกันสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาหาเราได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการป้องกันอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งที่สำคัญ อันนี้คือห้อง Master Bedroom ของเขา ถ้าห้อง Master Bedroom ของเขาเนี่ยเขาก็จะชนกับเตียงเขาจะชนกับ ประตูห้องน้ำ อาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าจะนอนตำแหน่งที่ดีที่สุดก็คือเลื่อนเตียงให้ชิดที่ขอบ จะได้ไม่ชน แล้วก็เลื่อนเตียงไปชิดทางด้านนู้นซึ่งเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ ก็จะกลายเป็นว่าเขาจะนอนอยู่บนตำแหน่งของทรัพย์ ตื่นมาก็ได้เงิน หลับก็ได้เงิน บ้านหลังนี้ก็จะทำให้เขามีเงินได้นะครับ อันนี้คือกระบวนการแก้สองเรื่องก่อนคือประตูเตียงห้อง Master Bedroom นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ติดต่ออาจารย์ดรสมชัยได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม หก สาม สี่ แปด สาม นะครับ